โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับกิจการเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยวันที่31สิงหาเนี่ยไปซื้อวัสดุสำนักงานมา 3,800 นะครับแล้วก็สิ้นปีนับแล้วเหลือ800นะครับแสดงว่าข้อนี้นะครับไม่มีวัสดุสำนักงานต้นปีเนาะ นะครับไม่มีนะครับเพราะว่ามีข้อมูลแค่การที่ไปซื้อ นะครับแล้วก็จากการตรวจนับว่าเหลืออยู่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับแสดงว่าไม่มีวัสดุสำนักงานต้นปีนะครับ ให้เวลา โอเคนะครับโจทย์บอกว่า31สิงหากิจการได้ซื้อวัสดุสำนักงาน 3,800 นะครับพอซื้อเสร็จปุ๊บ นะครับวันที่31ธันวาก็ทำการตรวจนับนะครับตรวจนับแล้วก็ ตีราคา นะอยู่เหลืออยู่800บาทนะครับ ดังนั้นเราก็เข้าสู่ต้นบวกซื้อลบปลายนะครับ ต้นบวกซื้อลบปลายนะครับต้น0นะครับบวกซื้อระหว่างปี 3,800 นะครับ ลบปลายปี800ก็จะเหลืออยู่โทษทีครับ 3,000 บาท นะครับ 3,800 นะครับลบ800ก็ 3,000 บาทแสดงว่าวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับคือ 3,000 บาท วัสดุ สำนักงาน ใช้ไป ดังนั้น 3,000 ตรงนี้เราก็จะเอาไปทำการบันทึกบัญชีครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับไปทำการบันทึกครับ อาจารย์จะเขียนบันทึกอาจารย์ไปเขียนบาททำไมวะ งงตัวเอง มาบันทึกโลกนะครับพอเราเสร็จแล้วนะครับพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วก็ทำการ บันทึกครับ2567ธันวา31นะครับเสร็จแล้วก็เดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไป เดบิต วัสดุ สำนักงานใช้ไป หมวด5นะครับ 3,000 บาท แล้วก็เครดิต วัสดุสำนักงาน เครดิต วัสดุสำนักงาน โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายครับปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไป